Come, oh, little Rani. My
สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันเช่นเคยนะครับ กับผม Trader and Gamer ก็หลังจากที่เราได้ทำการแนะนำบิวผ่าจันทราไปในคลิปที่แล้วถูกไหมครับ ผมก็เคยพูดไว้ว่าในอนาคตจะทำคลิปเกี่ยวกับบิวดาบเวทเวอร์ชัน2นะครับ ซึ่งนั่นก็คือบิวนี้นั่นเองนะครับ บิวนี้นะครับมีชื่อว่าบิวอัศวินเวทมนต์นะครับ จริงๆจะใช้ว่าเป็นชื่อบิวดาบเวทเวอร์ชัน2ก็ได้นะครับ แต่ผมคิดว่ามันคงไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ ก็เลยขอใช้ชื่อเป็นบิวอัศวินเวทมนต์แทนนะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาในคลิปบิวอัศวินเวทมนต์นี้มีเพื่อนๆบางคนนะครับได้เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของผม แต่ว่ากลับกดติดตามช่องของผมเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ ก็อยากจะขอร้องให้เพื่อนๆ ที่แวะเวียนเข้ามาชมคลิปวิดีโอของผมนะครับ ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อตัวผมจะได้มีกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์ดีๆ แล้วก็เพื่อนๆนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ แล้วก็คอนเทนต์ดีๆ จากช่องของผมนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับทำการกดติดตามกันแล้วก็ไปรับชมเนื้อหาในคลิปวิดีโอบิวอัศวินเวทมนต์กันเลยครับ ซึ่งตัวบิวอัศวินเวทมนต์นี้นะครับเป็นหนึ่งในทางเลือกเวอร์ชันอัปเกรดของบิวดาบเวทนะครับ ซึ่งบิวก่อนหน้าก็คือบิวผ่าจันทราถูกไหมครับ อันนั้นก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกของการอัปเกรดจากบิวดาบเวทเช่นกันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสงสัยนะครับว่าบิวดาบเวทคืออะไร ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับบิวดาบเวทไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะแปะไว้ที่มุมขวาบนเพื่อนๆสามารถเข้าไปคลิกรับชมกันได้นะครับผม ก็แนวทางการเล่นของตัวบิวอัศวินเวทมนต์นี้นะครับ ยัง ค่อนข้างคล้ายหรือว่าเหมือนเดิมกับตัวบิวดาบเวท แต่ว่าตัวละครของเรานะตอนนี้จะค่อนข้างแข็งแกร่งกว่าตอนที่เป็นบิวดาบเวทพอสมควร เพราะว่าตัวละครของเรานะครับมีเวทมนต์คาถาให้เลือกใช้มากมาย แล้วก็เรานะครับตีบวกอาวุธมาค่อนข้างไกลน่าทำให้ตัวเรานะครับที่เพียงแค่ใช้อาวุธที่เคลือบด้วยอาวุธพลังเวทนะครับ ตีธรรมดาก็สามารถล้มศัตรูได้อย่างง่ายดายแล้วนะครับผม ยิ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้เถ้าสงครามที่มีพลังทำลายสูงยิ่งทำให้พลังทำลายจากการที่ใช้ทั้งอาวุธที่ตีบวกอาวุธพลังเวทแล้วก็เถ้าสงครามครับค่อนข้างรุนแรงพอสมควรนะครับนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้สิ่งสำคัญหรือว่าสิ่งที่จำเป็นสำหรับบิวนี้นะครับนั่นก็คือเวทมนต์คาถาอาวุธพลังเวทเช่นเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองบัฟให้ดูอีกสักรอบแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นค่าสถานะก่อน buff สังเกตตรงที่อาวุธมือขวาหมายเลข1นะครับจะอยู่ที่238หน่วย พอทำผมนะครับทำการ buff อาวุธของผมด้วยอาวุธพลังเวท มันจะกลายเป็นเท่าไหร่มาดูกันครับ นี่นะครับพลังโจมตีขึ้นมาเป็น344หน่วยเลยนะครับขึ้นมาเกิน100หน่วยอีกนะครับก็ตอนนี้เพราะว่าตัวเราที่ทำการตีบวกทั้งอาวุธทั้งคาถาแล้วก็อัพค่าความฉลาดค่อนข้างเยอะนะครับก็จะทำให้การ buff แต่ละครั้งได้ damage ค่อนข้างเยอะมากนะครับ ก็ยิ่งเพื่อนๆคนไหนที่อัพ INT ไว้ค่อนข้างเยอะกว่านี้นะครับก็จะสามารถ buff พลังโจมตีได้สูงกว่านี้นะครับผม ก็มาต่อกันในส่วนของการอัพค่าสถานะเลยนะครับ ตัวละครของเรานะครับจะเน้นค่าสถานะหลักๆอยู่ที่3ค่านะครับนั่นก็คือพลังชีวิตสภาพจิตใจแล้วก็ความฉลาดนะครับ ในบริเวณแผนที่ทะเลสาบลีเอเนียนะครับศัตรูของเรานะครับก็จะเก่งขึ้นด้วยแล้วก็จะตีแรงขึ้นด้วยผมจึงแนะนำให้เพื่อนๆนะครับอัพค่าพลังชีวิตไปที่30เป็นอย่างต่ำนะครับเพื่อให้ตัวละครของเราสามารถทนมือทนเท้าแล้วก็ไม่ตายในการโจมตีเพียงไม่กี่ครั้งนะครับผม ต่อมานะครับในส่วนของค่าสภาพจิตใจ ตรงจุดนี้แล้วก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆนะครับใช้เวทมนต์คาถาจากการยิงระยะไกล ช่วยบ่อยแค่ไหนนะครับถ้าเพื่อนๆใช้บ่อยก็แนะนำให้อัพไว้สูงๆนะครับอาจจะสัก20เป็นอย่างต่ำหรือว่า25เป็นอย่างต่ำก็ได้ครับอยู่ที่ว่าเพื่อนๆนะครับใช้เวทมนต์คาถาจากคาถาในมือซ้ายนะครับบ่อยแค่ไหนนะครับอย่างผมนะครับไม่ได้ใช้เวทมนต์คาถาจากคาถาที่มือซ้ายบ่อยมากนะครับจะเน้นการเคลือบอาวุธนะครับแล้วก็ใช้อาวุธที่มือขวาฟันเป็นหลักก็เลยไม่ได้อัพไว้สูงมากนะครับเลยอัพเพียงแค่20หน่วยนะครับ ต่อมาในส่วนของค่าความฉลาดนะครับซึ่งตัวค่าความฉลาดนี้จะเป็นสถานะหลักของตัว build นี้นะครับยิ่งเราอัพไว้สูงนะครับ damage ที่ได้จากการ buff ด้วยอาวุธพลังเวทก็จะสูงตามไปด้วยแล้วก็ความแรงจาก เวทมนต์คาถาที่เราใช้จากคาถาก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับตรงนี้เพื่อนๆสามารถเลือกอัพได้ตามที่ต้องการเลยครับผมก็มาต่อกันในส่วนของชุดป้องกันแล้วก็เครื่องรางนะครับ ชุดป้องกันก็เหมือนเดิมนะครับพยายามใส่ให้ได้ค่าพลังป้องกันให้สูงที่สุดนะครับแล้วก็น้ำหนักเรายังอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ซึ่งตอนนี้นะครับผมใช้เป็นเซต เกาะอัศวินคาเลียนะครับซึ่งหาได้จากแผนที่วิทยาลัยเลยาลูคาเลียนะครับก็ค่อนข้างเหมาะกับการเอามาใส่เป็นเซตของ build อัศวินเวทมนต์เลยนะครับก็ถือว่าเป็นเซตที่ค่อนข้างเข้ากับตัว build นี้เลย ในส่วนของเครื่องรางนี้นะครับผมแนะนำเป็น3ชิ้นหลักเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือตาประทับของลาดากรนะครับผมแล้วก็พระกรุณาของพฤกษาทองแล้วก็เครื่องรางเต่าเขียวนะครับ ก็สำหรับส่วนเครื่องราง ที่เหลือนะครับผมแนะนำเป็นตัวภาพเหมือนของลาดากรนะครับที่จะทำให้เรานะครับสามารถไล่เวทมนต์คาถาหรือว่ามนตาได้เร็วขึ้นแล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับเครื่องรางจอมเวทแบบกลม ที่จะเพิ่มความรุนแรงของการใช้เวทมนต์คาถาของเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกใช้ได้ ตามต้องการกันเลยนะครับ จริงๆตัวอาวุธที่เพื่อนๆใช้ที่มือขวานะครับ เพื่อนๆจะใช้เป็นเถ้าสงครามอะไรก็ได้นะครับ ที่เพื่อนๆชอบเลย แต่ว่าผมมีเถ้าสงครามมาแนะนำนะครับ นั่นก็คือเถ้าสงครามวงล้อมดาบจรัสนะครับ ซึ่งตัวเถ้าสงครามนี้เพื่อนๆสามารถหาได้จากการพูดคุยกับ NPC ที่ชื่อว่าจอมเวทโลเจีย หลังจากที่เพื่อนๆนะครับก็สามารถเอาชนะก็อดริกเดอะกราฟได้นะครับ หรือว่าก็อดริกร้อยกิ่งนะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาชนะตัวก็อดริกได้แล้วก็ให้ไปคุยกับโลเจียที่โต๊ะกลมนะครับ แล้วเขาจะให้ดาบเลเปียที่เป็น เลเปียบวก8มานะครับ เดี๋ยวผมหาให้แป๊บหนึ่ง นี่นะครับ ดาบเลเปียของโลเจียบวก8ซึ่งตัวดาบนี้นะครับจะมีเถ้าสงครามวงล้อมดาบจรัสอยู่นะครับ ให้เราทำการปลดเถ้าสงครามออกแล้วก็เอามาใส่กับอาวุธที่เราต้องการนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการติดตั้งเถ้าสงครามวงล้อมดาบจรัสกับอาวุธที่เพื่อนๆต้องการใช้นะครับ ก็ผมแนะนำให้เลือกเป็นแค่ 4 อย่างนี้นะครับ มาตรฐานหนาหนักคมกริบกับอย่างดีนะครับ เพื่อนๆจะเลือกเป็นอะไรก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเลือกเป็น คุณสมบัติอื่นนอกจาก 4 อย่างนี้นะครับ เพื่อนๆจะไม่สามารถใช้บัฟอาวุธพลังเวทได้นะครับ ก็แนะนำให้เลือกเป็น อย่างใดอย่างหนึ่งใน 4 อย่างนี้นะครับ ตามที่เพื่อนๆต้องการเลย ผมขอเลือกเป็นคมกริบแล้วกันนะครับ ก็รูปแบบการใช้งานของตัวเถ้าสงครามนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆกับเราตอนที่เราใช้เวทมนต์คาถาวงล้อมดาบจรัสนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นการเสกดาบลอยขึ้นมาเหนือตัวเรา4เล่มนะครับ ซึ่งข้อดีของตัวเถ้าสงครามนี้นะครับ นั่นก็คือทำให้ศัตรูที่โดนตัวเถ้าสงครามนะครับ มีโอกาสล้มนะครับผม ก็ความยากง่ายในการล้มก็อยู่ที่ประเภทของศัตรู ถ้าเป็นศัตรูวางตัวนะครับ ทีเดียวก็ล้มแล้ว ถ้าเป็นพวกบอสก็อาจจะใช้ 2-3 ชุดนะครับ ในการทำให้ล้ม ก็พอเขาล้มนะครับ เราก็สามารถใช้ การโจมตี critical หรือว่าการเสียบถึงตายได้นะครับผม นี่ก็เป็นข้อดีของตัวเถ้าสงครามนี้ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการทดสอบให้ดู ประสิทธิภาพของเถ้าสงครามวงล้อมดาบจรัสนะครับ เดี๋ยวไม่หลบได้เหรอ นี่นะครับ แค่ชุดเดียวก็ล้มแล้ว แต่ว่าศัตรูก็สามารถหลบได้อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบให้ดูกับศัตรูอีกสักตัวนะครับผม ก็ศัตรูตัวนี้จะมีโล่ในการบังวงล้อมของเรานะครับทำให้เขาอาจจะล้มช้ากว่าปกตินะครับ ก็ เดี๋ยวจะลองอีกตัวแล้วกันนะครับถ้างั้น นี่นะครับถ้าเกิดไม่มีโล่บังทีเดียวก็ล้มแล้วนะครับแต่ว่าตอนเมื่อกี้จะเห็นนะว่าเขาเอายกโล่ขึ้นมากันนะครับมันก็เลยไม่ล้มสักที ก็ขอแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัว skill หรือว่าเถ้าสงครามวงล้อมดาบจรัสนะครับ มันจะมีศัตรูหรือว่าบอสบางตัวเนี่ยครับที่ผมใช้ตัวเถ้าสงครามนี้แต่ว่า ไม่ว่าจะโดนไปกี่ชุดนะครับเขาก็ไม่ล้มซึ่งศัตรูที่ผมจะพูดถึงนะครับก็คือบอส2ตัวมีชื่อว่าเรดวูฟของราดากรนะครับหรือว่าหมาป่าสีชาติของราดากรกับตัวเลนนาร่าแห่งจันเพญนะครับซึ่งเป็นบอสที่ผมสู้ด้วยในไฮไลท์ท้ายคลิปนะครับเพื่อนๆก็ลองไปวิเคราะห์กันดูนะครับว่าทำไมมันถึงไม่ล้มแต่ว่าผมใช้กี่ชุดนะครับตัวศัตรู2ตัวนี้ก็ไม่มีทางล้มด้วยการใช้วงล้อมรอบจรัสเลยนะครับก็ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับปรับเปลี่ยนเถ้าสงครามตามการใช้งานจริงนะครับก็บางจังหวะนะครับเพื่อนๆอาจจะทำการเปลี่ยนไปใช้เถ้าสงครามอื่นเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดของการสู้กับบอสหรือว่าสู้กับศัตรูนะครับก็ในส่วนของเวทมนต์คาถาเพิ่มเติมที่อยากจะแนะนำก็ยังคงเป็น2เวทมนต์เช่นเดิมกับตัวบิวผ่าจันทานะครับนั่นก็คือสะเก็ดหินจรัสลมกดกับสะเก็ดหินจรัสใหญ่นะครับจริงๆตัวเวทมนต์คาถามันก็มีเยอะขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับตอนต้นเกมแต่ว่าที่ผมใช้แล้วผมรู้สึกว่า2เวทนี้นะครับเป็นเวทที่ค่อนข้างคุ้มค่าต่อการใช้ FP ทุกครั้งที่ใช้นะครับตัวสะเก็ดหินจรัสใหญ่นะครับใช้ FP 12 หน่วยส่วนสะเก็ดหินจรัสลมกดนะครับใช้ FP เพียงแค่5หน่วยเองแต่ว่า damage ที่ได้กลับมาแล้วก็ความเร็วในการไล่ผมถือว่าค่อนข้างคุ้มค่านะครับเมื่อเทียบกับตัวเวทมนต์คาถาอื่นเดี๋ยวผมจะลองทำการเปรียบเทียบเวทมนต์คาถาสะเก็ดหินจรัสใหญ่กับ เวทมนต์คาถาฝนดาวตกให้ดูนะครับซึ่งตัวเวทมนต์คาถาฝนดาวตกเราจะใช้ FP ในการใช้อยู่ที่23หน่วยนะครับซึ่งเยอะกว่าตัวสะเก็ดหินจรัสใหญ่เป็นเท่าตัวเลยนะครับ แล้วก็ ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าตัวเวทมนต์คาถานี้มีมูลค่าถึง 10,000 รูนนะครับซึ่งถือว่าสูงมาก ก็เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบไปดูนะครับความแรง ก็เราจะทำการทดสอบกันด้วยคาถาหินจรัสบวก7นะครับ ซึ่ง ทั้งสองเวทมนต์คาถาก็จะใช้คาถาเดียวกันในการไล่นะครับผม มาลองเปรียบเทียบความแรงของ2เวทมนต์คาถานี้กันนะครับ อันนี้จะใช้สะเก็ดหินจรัสใจก่อนนะครับ จะเห็นนะครับว่า damage ที่ได้ครั้งแรกจะอยู่ที่205แล้วก็ครั้งที่2จะอยู่ที่163นะครับ ต่อไปจะมาลองกันที่เวทมนต์ฝนดาวตกนะครับคาถาเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนคาถา มาดูกันนะครับว่าความแรงของเวทมนต์คาถาฝนดาวตกจะได้ขนาดไหน นี่นะครับนี่คือความแรงที่ได้จากการใช้เวทมนต์คาถาฝนดาวตกนะครับ จะเรียกได้ว่าเบากว่า สะเก็ดจรัสใหญ่พอสมควรเลยนะครับ แถมเปลือง FP กว่าตั้งเยอะนะครับผมก็เลยบอกได้ว่า เป็นเวทมนต์คาถาที่ไม่ค่อยคุ้มต่อการใช้งานนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาลองกันอีกสักหนึ่งเวทมนต์คาถาแล้วกันนะครับนั่นก็คือดาบใหญ่คาเลียนะครับซึ่งเวทมนต์นี้ใช้ FP 14 หน่วยนะครับแล้วก็ มูลค่าอยู่ที่ 10,000 รูนเช่นกันนะครับผมคาถาเดิมเหมือนกันนะครับผมมาลองเวทมนต์คาถาดาบใหญ่แห่งคาเลียกันนะครับ ก็ดูจากความแรงที่ได้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างแรงกว่าฝนดาวตก พอสมควรนะครับแล้วก็ค่อนข้างคุ้มค่าแก่ FP ที่เสียไปนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างใช้ระยะใกล้นะครับผม ก็ดูจากความแรงก็ถือว่าใช้ได้นะครับเมื่อเทียบกับ FP ที่เราสูญเสียไปแต่ผมมองว่าระยะมันไม่ได้ไกลมากนะครับผมว่าเพื่อนๆใช้อาวุธพลังเวทเคลือบให้มือขวาแล้วก็ฟันเอาง่ายกว่านะครับผมเอาตรงๆแถมไม่เสีย FP ด้วยก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะปรับใช้แล้วกันนะครับ ตรงส่วนนี้ ก็สไตล์การเล่นของตัวบิวอัศวินเวทมนต์นี่นะครับก็จะยังคงคล้ายๆเดิมกับตัวบิวดาบเวทนั่นก็คือก่อนจะสู้ทุกครั้งนะครับให้ทำการ buff ของอาวุธของเราก่อนนะครับด้วยอาวุธพลังเวทจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆโจมตีจากระยะไกลเพื่อต่อเลือดศัตรูก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็คอยใช้เถ้าสงคราม วงล้อมดาบจรัสในการ ต่อได้กันครับพอศัตรูล้มค่อยวิ่งเข้าไปเสียบก็ได้ นี่นะครับพอเขาล้มเราก็เข้าไปกระซวกไส้นะครับ เรียบร้อยนะครับผม หรือว่าเพื่อนๆนะครับจะเข้าคุกวงในในระยะประชิดนะครับแล้วก็ใช้ดาบของเราเนี่ยนะครับฟันธรรมดาไปเลยก็ได้ซึ่งดาบเรานะครับจะฟันธรรมดาค่อนข้างแรงนะครับผมเพราะเราได้ buff จากอาวุธพลังเวทมาหรือเพื่อนๆบางคนนะครับไม่ได้ชอบตัวเถ้าสงครามวงล้อมดาบจรัสนะครับก็สามารถปรับเปลี่ยนเถ้าสงครามเป็นเถ้าสงครามที่เพื่อนๆชอบหรือว่าถูกใจกันได้เลยนะครับ ก็มาต่อกันในส่วนของเรื่องการตีบวกนะครับ เรื่องของการตีบวกก็แนะนำให้ตีบวกตามการใช้งานจริงนะครับถ้าเพื่อนๆเป็นสายที่ใช้ดาบฟันมากกว่าใช้คาถาหรือว่าใช้เวทมนต์คาถาจากคาถาที่มือซ้ายนะครับก็แนะนำให้ตีบวกที่ดาบเป็นหลักก่อนนะครับ แล้วหรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นสายที่ยิงเวทด้วยคาถาที่มือซ้ายมากกว่าการเข้าไปคุกวงในแล้วฟันด้วยดาบนะครับก็แนะนำให้ตีบวกคาถาขึ้นมาก่อน ก็ยังคงใช้หลักการตีบวกตามหลักการใช้งานจริงนะครับผมสำหรับเรื่องการตีบวกสำหรับบิวอัศวินเวทมนต์นี้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำตัวบิวอัศวินเวทมนต์นะครับซึ่งจริงๆตัวบิวอัศวินเวทมนต์นี้ก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมากนะครับซึ่งเพียงแค่ตัวละครนะครับมีของเล่นเยอะขึ้นนะครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เล่นบิวดาบเวทมาก่อนครับหรือว่าเล่นบิวที่คล้ายๆกับบิวดาบเวทมาก่อนนะครับก็สามารถเลือกได้เลยนะครับว่าอยากไปทางผ่าจันทราหรือว่าอัศวินเวทมนต์นะครับซึ่ง2บิวนี้นะครับก็จะมีแนวทางที่เกือบจะเหมือนกันนะครับก็จะแต่ว่าจะต่างกันตรงที่รูปแบบสไตล์ การสู้ในระยะประชิดนะครับของ2บิวนี้จะไม่ค่อยเหมือนกันแต่ว่าระยะไกลเราก็ยังใช้ เวทมนต์คาถาจากมือซ้ายช่วยในการยิงอยู่ดีเหมือนกันนะครับผม ซึ่งท้ายคลิปนะครับผมก็ยังมีไฮไลท์ในการใช้ build อัศวินเวทมนต์นี้สู้กับบอสเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปรับชมเพื่อศึกษาแนวทางการเล่นของ build นี้ได้นะครับ ก็ถ้าผลงานถูกใจนะครับรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ หรือว่า ถ้าใครอยากให้ช่องผมเป็นที่รู้จักก็สามารถช่วยแชร์ได้นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ก่อนใครนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในบิวถัดไป สวัสดีครับ
Come, oh little Ranni, my dear daughter, weave thy night into being.